เวลาที่ไปอ่านรามเกียรติ์เนี่ย ต้นฉบับของรัชกาลที่1เนี่ยนะฮะเราจะอ่านกันแล้วเราจะงงๆมึนๆหน่อยเพราะว่าตอนต้นเรื่องเนี่ยท่านผูกเรื่องเกี่ยวกับพระอิศวรเสด็จไปฆ่ายักษ์นู่นนี่เนี่ยพวกเนี้ยข้ามๆไปเลยนะผมจะจับความมาเล่าเรื่องตอนศึกชิงนางครั้งแรก ก็คือตอนนั้นเนี่ยเขา เอาพระสุเมรุเนี่ยเอียงแล้วพระอิศวรเนี่ย ให้คนมาตามทศกัณฐ์ไปดันเขาเนี่ยให้ตั้งตรงดังเดิมแล้วทศกัณฐ์เนี่ยก็ได้ รับประทานนางมณโฑมารับประทานนี่ไม่ได้แปลว่ากินนะแปลว่ารับของที่เจ้านายประทานมาให้ทีนี้ ระหว่างทางเหาะกลับกรุงลงกาเนี่ยก็ไปผ่านกรุงขีดขิมของพาลีแล้วพาลีเนี่ยบังเอิญเหลียบมาเห็น เดี๋ยวผมจะอ่านกลอนตรงนี้ให้ฟังคือกลอนในรามเกียรติ์เนี่ยมันไม่ค่อยเพราะปกติแล้วผมก็เลยไม่ได้ท่องจำขออนุญาตอ่าน พาลีเนี่ยกลอนก็เขียนไว้ว่าแลเห็นโฉมนางวิไลลักษณ์ผิวพระเพียงเทพอัปสรเกิดความเสน่หาอาวรณ์ร้องว่าดูก่อนอสุราอันตัวของเราก็เป็นชายเองทำหยาบคายไม่เกรงหน้า อุ้มนางข้ามเมืองกูมาจักฆ่าให้มวยชีวีคือการที่จะอ่านรามเกียรติ์เนี่ยคลิปแรกที่ผมพูดไปเนี่ยถ้าจะอ่านให้เข้าใจเนี่ยต้องล้างความคิดเรื่องเทพเรื่องมารเรื่องธรรมะเรื่องอธรรมพวกนี้ออกไปก่อนเพราะก็เห็นอยู่เนี่ยฉากนี้จะๆเลยคือทศกัณฐ์ไม่ได้ไปทำอะไรพาลีเลยแต่พาลีเนี่ยขึ้นมาพานหาเรื่องทศกัณฐ์ก็ตอบไปเจ็บเจ็บอยู่เหมือนกันเมื่อนั้นทศเศียรสุริวงศ์ยักษ์ศรีเห็นพานอนขวางหน้าราวีอสุรีกริ้วโกรธคือไฟฟ้าเมเมไอชาติเดียรฉานฮึกหานพาทีให้เกินหน้าอากาศเป็นที่ไปมา ปักศรีวิทยาสุราลัยกูเดินโดยทางอัมพรจะเหยียบเสียนวานอนก็หาไม่ซึ่งมึงเย่อหยิ่งจะชิงชัยจะได้เห็นกันบัดเดี๋ยวนี้ นะแล้วก็สู้กันทีนี้สู้กันเนี่ยก็อาจจะงงว่าทำไมทศกัณฐ์ที่มี20กรเนี่ยถึงสู้พาลีซึ่งเป็นลิงธรรมดาไม่ได้เนี่ยคือพาลีเนี่ยตอนต้นเรื่องเคยได้รับพรจากพระอิศวรว่าเวลาไปต่อสู้กับใครเนี่ย ศัตรูเนี่ยกำลังจะลดลงกึ่งหนึ่ง แล้วกำลังกึ่งนั้นเนี่ยจะมาเพิ่มให้กับพาลีงั้นถ้าสู้กันคลุกวงในนี่เสร็จพาลีทุกรายพาลีก็เลยชิงนางมณโฑไปทีนี้เนี่ยพอชิงไปเนี่ยทศกัณฐ์ก็กลับไปแล้วก็ไปตรอมตรมอยู่ที่ลงกานะฮะกลอนเนี่ยเขาเขียนว่า เมื่อนั้นทศเศียรสุริวงศ์รังสรรค์แสนโศกโศกาจาบันแสนทุกข์อัดอั้นตันใจแต่โหยหวนครวญถึงข้านึงคิดจะออกว่าราชกิจก็หาไม่จนถึง7 เดือนล่วงไปมิได้สบายวิญญาคือตรอมตรมเนี่ยอยู่ถึง7 เดือนเต็มๆไม่ได้ออกว่าราชกิจนะฮะทีนี้มันส่งผลเนี่ยกับเรื่องเนี่ยมันส่งผลไป 2ประเด็นที่สำคัญนะผมจะเล่าประเด็นแรกก่อนเพราะว่าเล่าง่ายก็คือพอลูกของตอนหลังไปตามคืนมาได้เนี่ยแล้วก็ มามีลูกกับนางมณโฑเนี่ยชื่อรณพักษ์พอรณพักษ์โตไปเรียนวิชากับพระโคบุตรอาจารย์พระโคบุตรนี่เป็นอาจารย์คนเดียวกับทศกัณฐ์นะเรียนเสร็จสำเร็จมาเนี่ยก็คืออาจารย์ให้ตำรามาบำเพ็ญเพียรต่อ7ปีได้สอนมา3เล่มจากพระผู้เป็นเจ้าทั้ง3เนี่ยซึ่งผมไม่เชื่อว่าพระรามคือนารายณ์อวตารเนี่ยตรงนี้มันมีเกร็ดด้วยก็คือว่าถ้าพระรามเป็นนารายณ์อวตารทำไมเสด็จมาประทานสอนให้รณพักษ์ซึ่งเป็นลูกของทศกัณฐ์นะพอกลับมาเนี่ย ทศกัณฐ์ก็สั่งให้ รณพักษ์เนี่ยไปรบกับพระอินทร์ตรงเนี้ยถ้าใครไม่รู้ภูมิหลังของเรื่องเนี่ยก็จะงงว่าเฮ้ยทำไมให้ไปรบกับพระอินทร์วะไอ้ตรงนี้มันเป็นความการแก้แค้น ที่คนที่มีหัวเดียวเนี่ยคิดไม่ออกมันต้องมี10หัวอย่างทศกัณฐ์คิดลึกซึ้งมากก็คือว่าถ้าให้ไปสู้กับพาลีเนี่ย รับรองว่าพาลีไม่มีทางสู้รณพักษ์ได้นะแต่อย่างนั้นเนี่ยมันไม่หายแค้นก็คือว่าสรุปเป็นภาษาสั้นๆง่ายๆเนี่ยก็คือว่าเพื่อความสะใจเนี่ยต้องให้ลูกเราไปอัดพ่อมัน นะฮะอันนี้คือประเด็นแรกประเด็นถัดมาเนี่ยก็คือว่า ตอนที่ทำสงครามกับพระรามเนี่ยทำไม ทศกัณฐ์ถึงไปรักนางสีดาตรงนี้ก็พูดกันไปเป็นตุเป็นตะนู่นนี่เนี่ยแต่ความจริงตามท้องเรื่องเนี่ยก็คือทศกัณฐ์เนี่ยเป็นคนคิดกลยุทธ์ที่ไม่เอาไหน คือเอาใจตัวเองเนี่ยไปเปรียบ นะก็คือว่าตอนที่ ตนเองถูกพาลีชิงนางมณโฑไปเนี่ยตรอมใจอยู่ถึง7เดือนเต็มๆแล้วตอนที่ถามนางสมณขาเนี่ยว่านางสีดาสวยแค่ไหนเทียบกับนางมณโฑได้ไหมอะไรเงี้ยนางสมณขาบอกว่าโอ้โหเทียบกันไม่ติดเลยแม้แต่พระแม่ผู้เป็นใหญ่ทั้ง3เนี่ยก็ยังสู้นางสีดาคนเดียวไม่ได้ทศกัณฐ์ก็เอาวิธีคิดเนี่ยว่าเนี่ยนะขนาดกูนะนางมณโฑประมาณเนี่ยกูยังเสียใจได้7เดือนนะไอ้พระรามเนี่ยโอ้โหเมียสวยขนาดเนี้ยถ้ากูไปลักพาตัวมานะมึงตรอมใจตายแน่ นี่คือวิธีคิดของทศกัณฐ์แต่ทศกัณฐ์หารู้ไหมว่าพระรามเป็นคนไม่มีหัวใจซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าในอีกคลิปหนึ่งสวัสดีครับ